พระอาทิตย์มาแล้วจ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน เด็กๆได้ฟังเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแล้ว เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายตามเพลงหรือเปล่าคะ ถ้าได้เคลื่อนไหวร่างกายตามเพลง คุณให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอตอนเด็กๆเต้นส่งมาให้คุณครูได้ดูหน่อยนะคะ คุณครูอยากเห็นค่ะ สัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนกันยังอยู่ในหน่วยกินดีอยู่ดีมีสุข และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะเด็กๆ เราจะเรียนกันในเรื่องสุขนิสัยในการขับถ่ายค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนสุขนิสัยในการขับถ่ายกันเลยค่ะ
ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 5 เรื่องสุขนิสัยในการขับถ่ายค่ะ สุขนิสัยในการขับถ่ายนะคะ เราจะต้องใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกวิธี ดังนั้นการใช้ห้องน้ำและห้องส้วมอย่างถูกวิธีนั้น จะมีกี่ขั้นตอนไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ไม่ขึ้นไปเหยียบบนชักโครกนะคะ เพื่อความสะอาดของก้นของเราค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ไม่ทิ้งกระดาษชำระลงชักโครกนะคะ เพื่อไม่ให้ชักโครกของเราอุดตันนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 3 กดชักโครกทุกครั้งหลังใช้เสร็จค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะ ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังใช้ห้องส้วมค่ะ เด็กๆนะคะ ควรจะใช้ห้องน้ำห้องส้วมอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรค ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเด็กๆนั่นเองค่ะ
สำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เด็กๆ เราจะเรียนกันในคำว่า happy ที่แปลว่าความสุขหรือมีความสุขนะคะ เราไปสะกดพร้อมกันเลยค่ะ H A P P Y อ่านว่า happy แปลว่าความสุข หรือมีความสุขนะคะ อย่างเช่นนะคะ คุณครูจะถามเด็กๆว่า you are happy เด็กๆก็จะตอบคุณครูกลับมาว่า I am happy อีกครั้งนะคะ You are happy เด็กๆตอบนะคะ I am happy เด็กๆลองฝึกพูดนะคะคำว่า I am happy แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปเสียงที่เด็กๆพูดคำนี้ I am happy ส่งกลับมาให้คุณครูได้ฟังด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆได้เรียนกับคุณครูเล็กนะคะ ไปดูซิคะว่าวันนี้คุณครูเล็กมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆได้ดูกัน
ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้กับคุณครูอีไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องสุขนิสัยในการขับถ่ายค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆทำเช่นเคยค่ะสำหรับใบงานวันนี้นะคะ จะให้เด็กๆฝึกลากเส้นตามรอยเส้นปะค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะว่าวิธีการจับสีหรือว่าจับดินสอ เด็กๆจะต้องจับยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้ค่ะ วิธีการจับสีหรือว่าดินสอเด็กๆต้องจับ 3 นิ้วค่ะ เห็นไหมคะ 3 นิ้วแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ในเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว คุณครูขอตัวก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย